ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดีแทคนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ต ดีแทค นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าและก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปด รหัสตัวที่หนึ่งนะครับกดดอกจันสองสองสองดอกจันสี่แปดสี่เหลี่ยมครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึงเจ็ดวันนะครับ รหัสเน็ต ดีแทค ตัวที่สองครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งาน นานสามสิบวันนะครับ รหัสเน็ต ดีแทค ตัวที่สามครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งาน ก็นานถึงหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ต ดีแทค ตัวที่สี่นะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน หนึ่งแปดศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งาน นานหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ต ดีแทค นะครับตัวที่ห้าครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งาน นานหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ต ดีแทค ตัวที่หกนะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ต ดีแทค ตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กด ไม่ได้ก็โปรดติดตามคลิปครั้งต่อไปนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับและรหัสของเน็ต ดีแทค นะครับก็ อาจจะสามารถ ใช้งานได้สำหรับบางซิมบางเบอร์เท่านั้นนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ